สวัสดีครับ ผมชาญชัย แสวงศักดิ์ ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมกฎหมายมหาชนเพื่อพัฒนานิติรัฐ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต วันนี้ผมจะกล่าวถึงหลักสูตรอบรมกฎหมายปกครองเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง สัญญาของทางราชการ อนุญาโตตุลาการนะครับ วินัยการเงินการคลังของรัฐ และการตรวจเงินแผ่นดินครับ หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ผมเห็นว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็เป็นประโยชน์ทั้งต่อภาคราชการและก็ต่อภาคเอกชนนะครับ ท่านคงจะเข้าใจดีนะฮะคำว่าการจัดซื้อจัดจ้าง เวลาราชการต้องการได้ของ ต้องการจะให้มีการทำอะไรให้เนี่ย ราชการไม่ได้มีอิสระเสรีนะครับ ต้องปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ซึ่งวันนี้กฎหมายนี้มีสภาพบังคับทางอาญา คนที่ทำผิดอาจจะต้องถูกรับผิดทางอาญานะครับ แล้วก็อาจจะต้องถูกลงโทษทางปกครองโดยองค์กรตรวจเงินแผ่นดิน ดังนั้นเนี่ยผมเชิญชวนนะครับว่าคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเป็นกฎหมายที่ไม่รู้ไม่ได้นะครับ หัวหน้าหน่วยงานเนี่ยไม่ว่าท่านจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยนะครับ ท่านจำเป็นนะจะต้องรู้กฎหมายเหล่านี้นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของสัญญาของทางราชการ วันนี้เรามีสัญญาสองประเภทนะครับที่ราชการเกี่ยวข้อง เป็นสัญญาทางปกครองกับสัญญาทางแพ่งของฝ่ายปกครองหรือของราชการ ในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับ คนก็เกิดความสับสน ถ้าเป็นสัญญาทางปกครอง ฟ้องคดีต่อศาลปกครอง ถ้าเป็นสัญญาทางแพ่งฟ้องคดีต่อศาลยุติธรรม ดังนั้นเป็นเรื่องที่ผมเรียนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ถ้าไม่มีการศึกษาทำความรู้ความเข้าใจ จะเกิดปัญหาการฟ้องคดีขึ้นศาล อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของอนุญาโตตุลาการนะครับ ย่อความก็คือว่าเวลาคู่สัญญาเนี่ยเขาทำสัญญากันแล้ว แล้วเขาก็เห็นว่าในอนาคตถ้าเขามีข้อพิพาทระหว่างกันเนี่ยแทนที่จะไปฟ้องคดีต่อศาลให้มันเอิกกระเริกหรือว่าเสียเวลาเนี่ยก็จะตั้งตัวแทนของตนที่เรียกว่าอนุญาโตตุลาการให้มาวินิจฉัยข้อพิพาทนะครับ ซึ่งจะทำให้สะดวกรวดเร็วขึ้น แล้วก็เป็นที่นิยมของภาคเอกชน โดยเฉพาะยิ่งภาคเอกชนที่เป็นนักลงทุนที่มาจากต่างประเทศนะครับ วันนี้สัญญาสำคัญสำคัญที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยสัญญาสัมปทานสร้างทางพิเศษ หรือสัญญาที่มีให้ภาคเอกชนเข้ามาร่วมทุนเนี่ยนะครับ มูลค่าเป็นหมื่นล้านนะฮะพวกเหล่านี้นะครับ สุดท้ายเนี่ยจะต้องนำไปสู่การที่ให้อนุญาโตตุลาการชี้ขาดนะครับ แล้วก็เมื่อมีการชี้ขาดแล้วนะคนที่แพ้ไม่ยอมปฏิบัติตามตั้งมีการไปร้องต่อศาลให้ศาลบังคับตามคำชี้ขาด คนที่ชนะนะครับ ขออภัยคนที่ชนะก็ไปร้องขอให้ศาลบังคับ คนที่แพ้ไปร้องขอให้ศาลเพิกถอน จะร้องต่อศาลใดก็จำเป็นต้องรู้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะว่าคดีพิพาทลักษณะนี้แม้จะไม่มีปริมาณมาก แต่ละกรณีเนี่ยมีทุนทรัพย์สูงนะครับ ก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่จะเป็นประโยชน์ที่จะได้รับรู้รับทราบ นอกจากนี้ก็มีกฎหมายที่ชื่อว่ากฎหมายวินัยการเงินการคลังของรัฐ เดี๋ยวนี้วันนี้เนี่ยหัวหน้าหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับ ท่านตกอยู่ภายใต้กฎหมายนี้ ท่านจะทำงานอะไรที่มีการใช้จ่ายเงินแผ่นดินเนี่ย ท่านจะถูกองค์กรตรวจเงินแผ่นดิน สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินตรวจนะครับ ตรวจว่าท่านปฏิบัติโดยถูกต้องตามกฎระเบียบหรือไม่ การใช้จ่ายเงินแผ่นดินในการจัดซื้อจัดจ้างถูกต้องหรือไม่เนี่ย มีเจ้าหน้าที่จำนวนมากนะครับ ที่ขาดความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ถูกตรวจสอบ แล้วก็ถูก แจ้งให้มีการดำเนินการทางวินัยกับทางละเมิดอย่างที่ผมได้เคยกล่าวแล้วนะครับ ซึ่งในหลายกรณีผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าสงสาร เพราะความที่เขาไม่รู้นะครับ ถ้าเขารู้เนี่ยจะไม่เกิดปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยนะครับ ที่มีคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน มีผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ ก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นที่หน่วยรับตรวจนะครับ หน่วยงานที่ถูกตรวจสอบเนี่ยจะได้รู้ว่าตนเนี่ยมีหน้าที่อย่างไร หากไม่เห็นพ้องด้วยจะโต้แย้งคัดค้านได้อย่างไรนะครับ หลักสูตรนี้ยังไม่เคยมีองค์กรใดจัดหลักสูตรแบบ ครบทุกขั้นตอนอย่างที่ผมกล่าวแล้วนะครับ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตจะเป็นมหาวิทยาลัยแรกเป็นสถาบันแรกที่จัดอบรมหลักสูตรนี้ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ โดยเราจะเชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับ จะเชิญมาจากเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ วิทยากรผู้ทรงวุฒิจากกรมบัญชีกลาง ซึ่งเป็นคนที่ดูแลบังคับใช้กฎหมายเหล่านี้ จากองค์กรตรวจเงินแผ่นดิน แล้วก็เป็นวิทยากรจากศาลปกครอง ตุลาการศาลปกครองเนี่ยท่านเป็นคนพิจารณาพิพากษาคดีเหล่านี้นะครับ การที่ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภาคราชการภาคเอกชนเนี่ยได้ฟังว่าท่านมีมุมมองอย่างไร มีแนวคำวินิจฉัยอย่างไรนะครับ บางครั้งเนี่ยความรู้ความเข้าใจทางกฎหมายของผู้ปฏิบัติของหน่วยงานของภาคเอกชนอาจจะไม่ตรงกับความเข้าใจหรือความเห็นของศาล ดังนั้นการรู้แนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ นั้นเป็นหลักสูตรที่ผมคิดว่าเราเนี่ยเห็นความสำคัญนะครับ เราก็จะเริ่มต้นอบรมตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ แล้วก็สิ้นสุดใน ตอนต้นมีนาคมนะครับ เป็นหลักสูตรที่เรียกว่าครบครบวงจรนะฮะ แล้วก็จะมีการจัดอบรมเป็นสองแบบนะครับ แบบออนไซต์ก็มีจัดที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตวิทยาเขตพัฒนาการ แล้วก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่สนใจที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็จะมีแบบออนไลน์อีกด้วย รายละเอียดก็ขอให้ท่านติดตามได้จากสื่อของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตครับ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ